เอาหยาดหยังกันเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ อุ้ยหันบ่นอวันนี้เอา
ญาติก็ยังเนาะนี่เนาะกุ้ง
ปาติโท แม่
กุ้งทางพุ่นก็มีพุ่น
เจ้าบาท 5 บาทค่ะ
20 บาทเต้นคือบ่เต้นเนาะนี่คือมันนอนหลับ
มันหลับมันหลับมันเห็น
โอ้ยปฏิโทพี่น้อง ยัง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 
ว่าเขาจะหยาดยังกันคอยว่า
เออ ท่านบ่นอวันนี้นอเบิดแล้วบ่หัน
เบิดแค่นี้เลย
เบิดล่ะ
เอาไหมถุงจักบาท
สวัสดียามเช้าครับบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้ตลาดบ้านหัวนาครับอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ สุดยอดบรรยากาศปลาน้ำโขง กำลังขนกำลังสะกำลังย้ายออกมา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ขอยอยากจับอยู่ขอยย่านข่อยเปื้อน ว่าจิจับซอยเราอยู่มันเปื้อน ปลาสดปลาสด แม่ค้าคนสวยคือเก่า ห่านแม่น้อมปลาน้ำโขงครับมื้อนี้คือปลาหลายแท้ บ่ ปลาติโทปลาอีกำครับปลาอีตูปลาอีกำมันกำลังขนออกมา อ้ายว่าจะขนซอยอ้ายพยานเปื้อนบัดนี้
ไข่มดแดงมันใส่ดิ คือบ่มี
กูเราเฮ็ดคลิปนี่บ่นี่
วันซ่อนปลาปลาขึ้นหลาย ผมไปมื้อนั้นบ่ทันขึ้นครับผมไปเบิ่งด่านไอ้ท่าสองคอน ปฏิโท ปลาหยังล่ะเมียเห็นแต่หางนั่น
ใหญ่ปลาเก็ต
ปลาสะอีก็ขึ้น
ปลาหลายอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ
ปวดโพยังวะ
กระโปรงก็เต็มเลย
ปลาบึกใหญ่บ่นี่ตัวนี้น่าสิแม่นปลาบึกใหญ่เลยนี่
ปลาสะอีเอาโหลดมาใหญ่มีบ่หลายหันบ่เท่านั้น
ปลาแสบตัวนี้ปลาสะอีขึ้นแล้วบ่
ปีละเทื่อ
ปีละครั้ง
วันเท้าผู้เจ้า
ปลาแล้วหลาย ปลาเครื่องคือปลาเข่ปลาเครื่อง
ผู้เดียวผู้นั้นแม่กูก็สิเบิดผู้
แม่ขาขนบนท่านแล้วครับเข้ามาจ่อเบิ่งก่อนเพิ่น เรากำลังสะขึ้นมาขวนโพดโพเลย ปลาเอิญนั่นแล้วกำลังขนมาขวด ปลาเอิญปลาสด บึมบั่มบึมบั่มมาแล้วครับบรรยากาศยังเมื่อเสาร์ครับมื้อนี้ตลาด เช้าวันอาทิตย์ เลาะโวยอายโวยอายอยู่นี่แหละครับบ่าวสัญญา
หากินหาอยาก
มาหมองเก่าโค้งมาหมองเก่าโง่มาหมองเก่า
มาจอบเบิ่งปลา
แต่ว่ามื้อนี้ปลาแล้วหลาย
ผมว่าปลาเป็นหลายอยู่
แต่มันปลาหยังเนี่ยพุ่นนะ ปลาเอิญก็มีมื้อนี้เด้ปลาเอิญ
แซ่บเลย มกปลาเอือน
ทั้งผลสีแม่นเขียดเนาะ
เบิ่งลูกค้าเพิ่นบ่ครับโอ้ใส่อี
หาซื้อบักขามแม่ค้าบ่ทันว่าง
จ้ะ ปลาลูกค้ามาถ่าย
แม่ค้าเพิ่นมาสวยแม่ค้าทางไกล
ยังถือตัวรอจะแลอยู่
พุ่น จะรอจะเลียอยู่บัดนี้โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง พุ่นกระบอง <laughs> ลบพัดตะบองมาละพุ่นเอาละพุ่นอุ้ย
กระบองก็จะ
มันเราคัก
แม่ค้ามาสวยหลาย
สุดยอดบรรยากาศเลย ห่านแม่น้อมครับนี่สวยประจำครับเรามาสวยแล้วอยู่ทั้งพุ่นแหละทั้ง ปงเป้าพุ่นละไป มันเขียดเหรอ มื้อนี้ปลาน้ำโขงแสบหลายแห่ง ปลาเอิญปลาสะอีครับปีละเทื่อเด้อปลาสะอีมันจะขึ้นเพิ่นว่า อันเนี้ย อันเนี้ย โอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศ อ้อมแอมอ้อมแอม ใส่หน่อปลาอย่างปลาแก้วแล้วก็มีนะครับอยู่ในถุงนั่นนะ โอ้มีสุปลาหั่นล่ะไปแต่ว่าแม่ค้าบ่ทันได้สะนี่ปลาสะอี แล้วว่าปลาสะอีจะได้ปลาสะอีเนาะ
จังหวะที่ทำมันบ่เคย
นี่ไงปลาสอี
เราขายคนเดียวใช่ไหม
เนี่ย
โอ
ปลาซีนเป็นแบบนี้
้ มันคล้ายๆปลาตุเนาะปลาอีตุคล้ายๆ
ขายกันแต่ว่ามันแซ่บโล300ไปเลย
ครับ โลละ300เราได้มาบ่หลาย
บ่กล้าซื้อหลายซื้อตัวเดียวปีค่ะ
โอ้ มันแซ่บแม่นบ่ครับเนี่ย
แซ่บสุดๆนี่ปลาน้ำโขงนี่แซ่บสุดปลาสอี
มันขึ้นปีละช่วงมันจะขึ้นช่วงนี้แหละประมาณปีละเทื่อมันเนาะ
ช่วงนี้แม่
แต่ว่าปากมันบ่คือเนาะมันต่างกันอยู่ปากกับปาก
จะถึงงานปากแซ่บโลด
ครับ
อ๋อ เป็นช่วงเดือน3งาน
มันนี้มันบ่ดีนะนี่ไง
โซนทั้งนี้ฟังทั้งนี้ครับเพิ่นสิขายอาหารพื้นบ้านครับผักบ้านๆข้างหัวข้างสวนผมไปเบิ่งว่าหันดอกบักสัง10 บาทครับที่พาไปน้องไปเบิ่ง ดอกสัง10 บาทแล้ววะ ปวดโพ
น้องใหม่พูดพี่ว่าอยากเขียน
บรรยากาศบ้านๆผักมัดใหญ่ๆ
10 บาท
ตัวนี้เฮ้อ <laughs> เว้าให้แต่เขาเจ้าออนซ่อนพูดอยู่ไกลๆ
เบิ่งแหน่
โอ้ย10 บาท อย่าไปปลูกให้มันยากเนาะแม่เนาะ
ปลูกเฮ็ดหยังยาก
ยากหดน้ำหดใน แมงกีซอนแมงกีซอน ผักน้ำก็ออกก็เด้อผักน้ำผักนอกบ่นี่
ผักแวน
ฮะ โอ้ผักแวน ผักแวนผักน้ำครับแต่ว่าตัวนี้บางคนเขาเจ้าก็เอิ้นหญ้าบางคนเขาเจ้าก็เอิ้นผักแต่ว่ามันก็เป็นผักเนาะ
ผักนางขม
งัวกินได้นี่แนวนี้เห็นบ่
แม่นงัวมาก
คันบ่ล้อมคันมันหยังนี่ งัวกินพี่น้องผักดังขมเพิ่นว่าครับ
งัวมันบ่ลงกินดอกมันมีน้ำคันบ่ว่าคั่ว
อือ
โอ้ แต่ว่าผักแวน
พาเองซะบ่ พาเอง
ไอ้
ขายเองพาเอง
เพิ่นผู้ชายทำให้นำ
จะแม่นเราดู
จ้า
เพื่อสิได้หาละ10หาละ5บาท10บาท
ปลาน่ะก็บ่ได้ขายที่ยังงั้นคือเก่าอยู่
ยังคือเก่า
9 บาท 10 บาทก็เอาแล้วว่า
อ๋อ เท่าไหร่กว่านี่
ค่ะ
ซื้อซอยผู้เฒ่ากันสันว่าผู้เฒ่าว่าบ่ได้ขาย เอาผักกาดมัดใหญ่ๆมัดหนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้น้ำแม่อันหนึ่งเด้อเอาใส่กันโหลดยังสิมาเอา อันนี้หั่น โอ้บ่เคยกินเด้อตัวนี้ แม่งอีหยังก่อน
ซิมเบิ่งแม่ง
เอาใส่ถุงไว้นี่ล่ะให้ผมเดี๋ยวผมมาเอา
ซ่อนน้ำบ่
บ่กินบ่เป็นเอาแต่นั้นเอาใหญ่ๆนั่นมักของใหญ่ มักแนวใหญ่ๆ เขียนคูณมาเกียดหน่อยเรา เจ้าของตลาดมาแล้ว
มันบาท70
ซื้อแม่งอันนี้เมื่อนั้นใส่ตู้เย็นไว้จังแม่นมัน จะถึงมือใด
มันบ่ตายมันออกมากันตีคือเก่า ใส่อันนั้น
บ่เตี้ยมันเป็นเดือนจังเห็นมันไปน้ำถุงผักกันน่ะ
10 บาทค่ะ10 บาท
มาเบิ่งดอกสังถุงละ10 บาทพี่น้องเอ๋ย โพดโพ ผมสูบบ่เป็น
10 บาทค่ะ น้ำเดือดๆต้มลง
บักสังต้นอันทางเข้าบ้านบ่เนี่ย
แม่น
<laughs> ผมว่าอยู่
10 บาท
ไปขาทางบ้านดอนโดยังเครือครับ ดอนโดยังเครือทั้งคุณมันก็สิมีเขื่อนมีหยังนะ อาหารธรรมชาติก็หลายครับปูปลาหน้าน้ำ บักถั่วแล้วก็เป็นตามแสบแต่มัดเดียวขอรอเลย มันนั่นมันสุดแล้วเนาะบักถั่วเนาะ มันสิเป็นใหม่มันสิได้ปลูกใหม่ล่ะ คือพวกแต่ดอกสังเนี่ย
กำลังงาม
คือบ่มีผู้ใดสูบมาขาย
มันเครื่องหลาย
บ่
เครื่องมันหลายมันน่าได้กิน
เพื่อสิต้อยได้เนาะ
ล่มก็ล่ม
ล่มก็ล่ม ไม่ปวดปัวครับ ในมะขามแล้วก็มีเลยมัน อาหารพื้นบ้านอันนี้ปลาอย่างปลาสูตรบ่หรือปลาปาก
ปลาปากค่ะ
ปลาปากชื่อไปปิ้ง
ปิ้งไปก้อย ก้อยใส่หมูแดง
บรรยากาศบ้านๆเฮาครับของกินของขายอาหารพื้นบ้านอาหารตามฤดูกาลเบิ่งผักดังขมผักดังสมผักดังขมเหรอไหมส่วนมาก ผักดังขม ส่วนทางนี้แม่ค้าทางบ้านยังเครือทางบ้านดอนโดบ่ หลายเนาะยังเครือหลายเนาะอ๋อติโต เห็นคนลอยอีกแล้ว เฮ้ยเบิ่งมาลำอยู่วะ
ไป
ปักแซง
เนี่ย
ไปสู้มือ
สู้มือ
โอ้ยคือคักเดี๋ยวเราบัดนี้ ไปกับไผ
ไปกับเอิ้นพ่อค้าคือเก่านะเออป้าเพิ่นไปขายของ
บ่ ว่า ไปกับผู้อื่นปากแข้งบ่ได้ <laughs> เราสิเข้าเฮือนบ่ได้
เข้าเฮือนบ่
เอาหยอกเรา
เออ
เลาะเบิ่งกับข้าวแนวกินบ้านเฮาจักหน่อยหนึง โอ้ยมัน กระตางามแม่เรามาคือเก่า โอ้มื้อนี้แม่ค้านั่งตากแดด ผักเรางามๆเลย นี่บักทั่วยังมีอยู่แต่ว่ามันก็สิหน่วยหน่อยจักหน่อยหนึ่งมันเขาเจ้าเอื้อนหยังอ่ะมันสิสุดบ่มันก็สิเบิดแหละ มันสิสุดข้างมันสิสุดข้างนั่นแม่เนาะ ตามแซ่บแล้ววะ หัวปลาหัวปลาใน แล้วขายหัวเท่าไหร่บุอีแม่
20
20 บาท ซื้อไปต้มเนาะ
เอายางมาให้แน่เนี่ยค่ะ
ปวดโพปลาเรา
ยางนี่อยู่แถวนี้
มะม่วงหยังนี่
40 บาท
ม่วงซี่บ่คือบักม่วงเบา บักม่วงอีหยังบุนี่ <laughs> บรรยากาศบ้านๆครับของขายบ้านๆแนวกินบ้านๆกระเทียมกระเทียมโทนบ่แนวนี้ โทนคือบ่โทน กระเทียมบ้านเฮาเนาะ
เยี่ยมหน่อยบ้านเฮาน้ำตาลมาเล่นได้เด้อจ้ะ
อันแนวใดเขาเจ้าเอาไปดองให้แม่
ของต้นอ่อนค่ะ
บ่
จ้ะ
ตัวนี้มันดองบ่ได้แล้ว
บ่จ้าอันนี้
แนวนี้ไม่ได้เอาไปทอดไข่
<laughs> ทอดไข่แล้วก็เอาไปตำบักหุ่ง
สุดยอดบรรยากาศเลย
ไม่เห็นหยังเว้ย
มาเลาะครับมาเลาะมาเลาะมาได้ไสแก
โอ้ยตายแล้ว
เขาเจ้าเห็นแล้วเด้อวันนี้ ติโท คือเลี้ยงงามแท้ มักบัวพัก
เลี้ยงงามคือคนขายคนขาย
มีสุแนว คนขายงาม ว่ามื้อนี้คือดีแท้แต่ตากแดด
เลื่อมตาลที่ค่ะ
มาจอบปลาบูใหญ่ยังบ่ได้ทันเราอยู่
ตัวผู้จักบาทนะ
จักบาทเนี่ย
60
60 บาทผมยังได้ตัวใหญ่ๆ
60 30 60 60 50 30ปลาขาวหม่น30
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกินได้แนวนี้ปิ้งบ่
มีปิ้งไปอูไปลาบไปก้อยได้ทุกอย่างเนาะ
โอ้ ลาบก้อยก็ได้บ่ปลาบู
แม่นเอากระดาษเหนียวกะ ไปก้อย
ผมละว่าเอาไปหนึ่งมันแซ่บผมว่า
หนึ่งกระแสบ
ปลาหยังนี่ปลาขาวบ่นี่
ปลาขาวหม
ปลาขาวหม่น
แม่
ปลาขาวก็ได้
ปลาขาวก็ได้ปลาปากก็ได้
โอ้ปลาเขื่อนขึ้นหลายตัวนี้แม่
มื้อนี้มันหนาว
แม่ค้าทั้งดอนโดด้วยนี่ครับแม่ค้าเขื่อน
มันหนาวมันหนาวตัวนี้ปลาสูตรนี่ปลาสูตรบ้านเฮาปลาสูตรปลาตอง
ปลาสูตรก็มี ปลาสูตรปลาหางแดงเนาะ
แม่ปลาตองก็มี50
ทุกเท่าไหร่ก็แม่ 50 บาทบ่นี่โอ้เขาจะเอาไปลาบนี่แนวนี้
เอาไปก้อย
เอาไปลาบเอาไปก้อย ปลาแซ่บ
โอ้ยมาบักขามเด้อทางนี้เด้อ
ขามเด้อว่าได้กุ้งได้ซิ่วน้ำเขาเจ้าตัวนี่ทางนี้
บ่ได้หนาว
ปลาเขาเจ้าหยาดหยังกันเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ อุ้ยหันบ่นอบ่นี้เอา
ญาติก็ยังนอหอยนี่เนาะกุ้ง
ปลาติโท
พุ่นกุ้งกุ้งกุ้งอยู่ทางพุ่นก็มีพุ่น
แม่
เจ้าบาท5 บาทค่ะ
20 บาทเต้นคือบ่เต้นเนาะนี่คือมันนอนหลับ
มันรับมันเห็น
โอ้ยปฏิโทพี่น้อง ยัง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 
ว่าเขาจะหยาดยังกันคอยว่า
เออ ท่านบ่น้อวันนี้น้อเบิดแล้วบ่หัน
เบิดแค่นี้เลย
เบิดล่ะ
เอาไหมถุงจักบาท
มื้อนี้
ถุงละเก้าถุงละเก้า
เบิดแล้วบ่ปลาซิวแม่
เอาเบิดแล้ว เอาล่ะ
เบิดล่ะ
คือเบิด บ่เอาบ่
เอาให้คอยถุงหนึง
บ่เอาบ่
บ่แม่เอาปลาซิวมื้อนี้ เอา
ถุงละเก้าอีกแม่ เบิดละบ่เสี่ยว
ขายคือแจก
แปนละครับแจก
เอาไปนี่ฝากเนี่ย
ค่ะ
ครับ
กุ้งย่างนี่เด้เอาอยู่บ่
เอามื้อนี้กินปลาซิวมื้อนี้ดิกุ้งได้กินแล้ว อุ้ยพี่น้องเอ้ยผมว่ามันเฮ็ดหยังกันยัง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 อยู่ บัดได้แท้ เบิ่งเห็นปลาซิวใหญ่ไหม อันนี้เพิ่นเอาแล้วบ่นี่
ยังอยู่จ้านั่น40จ้าปลาซิว
40 บาทผมเอาแล้วด้วยบ่คั่นเนาะเออเอาแล้ว
ค่ะ
เอาแล้ว
ตัวน้อยเบิดละจ้าตัวนี้ตัวใหญ่40จ้า
ผมย่านท่านเพิ่นอยู่ถุงหนึงตัวน้อยเอาแล้วว่าคั่น อันนี้บ่มีแนวเขาเจ้าญาติมาทางนี้ปาดบักฮงใหญ่ เพื่อมาหลายแท้
30ตัวหน่อย10บาทขายเลย
ขายไปหลดแล้ววะ
ของเฮาหรอกเนาะ
ของเจ้าของ
ของเรา
ทางนี้ไม่ได้อาหารพื้นบ้านเด้พี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นหนังวะนี่หนังต้มหนังต้ม บักพริกเรา
ต้มหนัง
โอ้ยมันเป็นเท่ากับเก็บเมื่อเสาร์งามหลายไงไม่ละขนาดเลย
ผมได้หนาเนี่ย หมดแล้วหมดเลยจ้านี่เสียถุงเดียวจ้า
ว่าเป็นเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนี่ยเพิ่นญาติปลาซิว
อย่างเขาเอง
ว่ามันแจกฟรี ได้หยังมาขายทางนี้ เหลือซ้ำนี่
3 กำละ10 บาท3 กำต่อหา
ได้มาหน่อยเถอะมื้อนี้ นี่กำลังเอามา ท่านได้มัดสับ
พ่อแม่ได้เลยจ้ะคนไทย
ไทยก็รักปีใหม่
โอ้ให้ของขวัญปีใหม่ บ้านเฮาครับบรรยากาศบ้านๆอยู่ดีครับตลาด บ้านหัวหน้าพี่น้องครับเบิ่งของกิน แนวกินแนวขายก็สิมีแต่ของบ้านๆครับไทบ้านหามาขายเอง ปลูกเองขายเองราคากับแบบชาวบ้านเลย มกหนูมกหนูมกปลาซิวมกกุ้งทั้งกี่เด้อ มีบ่บุญแล้วมื้อนี้ มีเบิดซุแนวเลยครับ
แนวเขาแถวปากเที่ยง
ข้าวเหนียวห่อนๆก็มี
ของบ้านเฮาเด้อค่ะ
ตีนหมีก็มีเด้อ
ซีนหมี
ผักกาดนะหน้าผักกาด
มีเด้อค่ะเด้อ
ผักกาดตีนหมี
ใหม่ๆสดๆ
แนวขันสมขันเสียวเสร็จแล้วพี่น้อง อาหารอีสานครับ ส้มพัก พอได้ เย็นๆเนี่ยกับอยู่ใกล้แม่ค้าขายนมนี่แหละ หนาวจะเป็นหนาววันนี้ อากาศหนาวคนกระไรครับ เสื้อแขนยาวเริ่มขายออกกี่แล้วเนาะ
อุ้ยอยู่ๆก็หนาวมาก
เออหนาวแล้วหนาวจังมือบุนี่ บ้านเฮา บ่ได้เข้าปักแซงบ่
เขาอยู่ค่ะเจ้าน้อยที่เขาไปรอ
โอ้เขาไปเลาะ
เขาไปรอขาย
15มก
แม่น
อุ้ยคืออันนี้แท้เนาะวันนี้เนาะ
เพิ่นบ่กินเพิ่นกินบ่เป็น
กินอยู่คันตรงๆผมหาตรงๆนะ
โอ้ยตรงก็สิเป็นแป้งล่ะค่ะ
ยังได้ตรงๆงามๆคือเจ้าของอ่ะนะ
อันนี้ไม่ได้ใส่แป้งใส่หยังค่ะอะไร
แย่แบบบ้านเฮา
แย่แบบบ้านเฮา
มีอันนี้นำนี่ผมบ่ลอยหล่นนะ
ดอกสังก็มี
ดอกสังกันเมื่อกี้มาซ่อนดอกสัง10 บาท
เออซุป
ไปชุบจนป้นมาขึ้น
ผมหันขั้นบ่ซุปมาขายบ่ได้กินดอก
แซ่บชุบขึ้นงานหลายๆมาขึ้น
ได้ยินแต่ว่าสุ
หมดแดงแล้วเดี๋ยวผมรอบังก่อนจะสิมาเบิ่ง
ล้างน้ำสะอาด คนจะได้
เฮ็ดบดงามๆ ผักติ๋วกำลังออกครับซื้อเฮ็ดบดไปแกง ผักติ๋วกำลังออกดอกออกหยอดอ่อน แต่ยังมากินพ่อ
ในกระปู
สมอซื้อไปยังสมอ
ครับอันนี้จะเป็นเกี๊ยวบอง
โอ้ไปเฮ็ดเจียวบอง
นี่ของคอยบ่ให้เจ้าเด้อ
เออ
นี่แต่ผู้ฝาก
มีแต่ผู้ฝากห่วยแต่แล้วกันคนรอมารอตลาด
สิมาเอาก็สิดูให้เจ้าให้
เอาซ่อน ดอกสังเรา
ว่าครับครับครับ
มันเขียดหน่อย เขียดบ้านเฮาบ่นี่
เขียนบ้านเฮานะ
บ่ ถุงเท่าไหร่ล่ะอีแม่
50
50 บาท เขียดบ้านเฮาซื้อไปปิ้งโอ้ตัวใหญ่เติบตัวนี่ เอาไหมแม่ซื้อไปปิ้งแม่เขียด
มาออมนี่ยายถุง50บกถุงละ20อีล่ะ กรอบไม่แล้ว
แม่ค้าขายผลไม้ตามฤดูกาลวันนี้ได้บักสตรอเบอรี่
จากหัวลอยเลยเก็บไปอีก
ถุงละร้อยถุงละร้อยเอาหอบใส่หอบใส่
แม่เขาขายกัน250 300เขาขาย150 บาท1 โลนึงแม่
สร้างว่าใช่เนาะบาทสตรอเบอรี่
ถูกหอมนี่โลละ150ปกติเขาขาย250
เอาขายเล่ขายเล่วันนี้
ขายเลยแม่อยู่ขายยุทธได้อ่ะ
โอ้ บ่ เราสิยศแล้ววะสตรอเบอรี่ ปลาแดกปลาล่า
ของผู้เฒ่าบอก
เจ้าซื้อไปตำเขาเจ้าซื้อไปแกงซื้อไปเฮ็ด ใหญ่ๆเนี่ยซื้อไปเฮ็ดหยังไปปิ้งบ่แม่
แม่นจ้ะ
โอ้ย
มันบอกเขาจะใส่มันนี่แหละ
แม่ค้าขายส่งอยู่บ่
แซ่บขายส่งอยู่จ้า
ส่งต่างจังหวัดบ่
ต่างจังหวัดซื้อก็ซื้อส่งเอง
แล้วก็เอาแบบขีดตัวรุ่นกลางให้
อุ้ยหอมเลยครับปลาแดกแล้วหอมหอม
รุ่นกลางนั่นเอาโลนึง
มาซื้อเอาครับ
บ่หวานนะ
มันก็จะส่งยากแหน่จักหน่อยถ้ามันเป็นแบบว่า มันแนวมันมีกลิ่นมีหยังซี้นะพี่น้อง เลี้ยงอยู่บ่แนวนี่
ก็เลี้ยงค่ะ
อันนี้บ่ได้เลี้ยง
จ้าใส่ไฟค่ะ
ตัวนั้นจังเลี้ยงได้ตัวนี้ไต่ไฟเอา บ่อึดเนาะบ่หาแต่เลี้ยงเนาะแม่เนาะ ว่าจะไต่ไฟจักหน่อยมันก็บินวือวาวือวามาโลด หน่วยทางนี้คือมีแจ่วบองเนาะเบิ่งนี่นะ
มาซิม
อุ้ย
เอากับข้าวถ้วยบ่
<laughs>
กับข้าวก็มีถ้วยได้นี่
แม่ปลาดุกนาบ่
แม่นจ้าปลาดุกนาร้อยเดียวค่ะ
ถุงละ100ปลาดุกนาเรา เริ่มหายากกันเด้อปลาธรรมชาติก็ได้ พ่อค้ากับแม่ค้าร้านนี่เพิ่นยังหันหลังแต่งหน้าอยู่ทางพุ่น <laughs> ผมมักยามเราแต่งหน้านะมาจอบนะ
มาถึงจังหวะ โอเคบ้านขายอยู่รถ
สุดยอดบรรยากาศตลาดเช้าวันอาทิตย์บ้านหัวนาครับเบิ่ง หันไปนอมผมมารอบนี้วนมาฮอดหม้องเก่า ย่างมาแจเก่าคนก็ยังหลายคือเก่าอยู่
ปลาบึก เนื้อดีนั่นเนื้อดี
มารอบนี้เริ่มย้ายออกแล้วปลาสะอีปลาอีกำ อีโถ โพดโพ โง่มาคือเก่าก็ยัง หลายคือเก่าลูกค้าเรา ทั้งดอกสังหลายหลายเขาเจ้าขายกองละ10ละ20แต่ว่าคันบ่อยากสูบยากนี่ ถุงเท่าใดบุเราขาย20 บาทเครื่องมันหลายเพิ่นว่าสูบดอกสัง โอ้สุดยอดหลาย ปิ้งไก่เราปิ้งละเท่าใดก็แม่ปิ้งละ100เด้อเนาะ130 บาท ขนมแซ่บขนมแซ่บ ของเจ้าบ่แม่
จ้า10 บาท
ขนมแซ่บ ของบ้านๆเฮาก็มีได้อพี่น้องผักกะเดา <laughs> จักซื้อหยังไว้ใส่แหน่เด้อบาดนี้เด้อ ซื้อละเส้นเพิ่นไว้ นั่นบักพริกเรา
อากาศมันหนาวแล้วค่ะเด้อ ต้องอย่างแล้วกินแล้วค่ะบ่ต้องเฮ็ดให้มันยาก
ผู้สาวว่าในเมื่อตัวนี้
บ่จ้า
ว่าจ้าอะไรวะไปเบิ่งหมอลำปะเฮา ไปวะเบิ่งหมอลำปะ
เบิ่งไกลแท้ปากแซง
อยู่ไสอยู่ข้างลำโพงหรือข้างเด็กดึง
ปากแซง หน่วยก็อยู่ข้างเด้งดึงแล้วเนาะ อยากว่าอยาก ยังได้หมู่เพิ่นโอ้กับเขาเนี่ยกินหลายๆครับ
สิไปถ่ายอยู่ข้างสไลเดอร์เด้อ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์คือจะว่า คักเนี่ยครับ มีแต่แนวแซ่บๆนั่นแหล้ว
อากาศหนาวเย็นให้มันยากบ่แม่
มื้อนั้น
ซื้อเลย30 บาท50 บาทบ่แพง
แก้มือใหม่ก่อนนะเอาแกงเขียวหวานใหม่ มื้อนั้นว่าสิมากินกับข้าวปุ้นแซ
เป็น่ไดล่ะ
ให้กินบาดนี้
บๆข้าวปุ้นเบิด
ขอบคุณเบิด
แต่ต้องไปซื้อข้าวปุ้นไว้เด้อบัดนี้
ต้องไปซื้อกับปูก่อนยังมาซื้อ
เดี๋ยวสิไปซื้อข้าวปุ้นไว้ก่อน เงินก็เบิดละบัดนี้รอบว่าในทั่วตลาดอยู่เงินเบิดละ
เซ็นไว้เซ็นไว้สแกนได้นะคะ
โอ้ยนี่มันขาก
10 บาทได้ตั้งบักหลายพุ่น
ลื มถ่ายรูปพ่อค้าสุดหล่อแล้วขาย10 บาท ลืมถ่ายรูปคนดัง
อ้าวถ่าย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 
อุปกรณ์ครบเตาก็ครบถ่านก็ครบดังได้เลยเฮาบัด
แม่น จังได้เป็นเส้นออกมาแนวนี้
เฮ้ยคักเนี่ย ได้แล้วเด้อพี่น้องแนวกินได้อันหยังบุได้แกงเขียวหวานแต่ว่ามีหลายแนวได้ไปไสแนวบุ
หาเราเก็บบ่เด้อ
เจ้าสิหายแล้วด้วย
คนบ่ค่อยอยากตี
ขี้ปลาไอ้ปอดมันพุงมัน โอ้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังกินเอาไปอูเนาะอูขี้ปลาเลยครับแซ่บ เบิ่งปลาแก้วเนาะปลาแก้ว เบิดแล้วบ่ปลาสะอีบ่หั่น เบิดแล้วปลาสะอีโลละ300ครับ สุดยอดเลย ปลาอีหยังนี่
ปลาปากม่วงปากหางแดง
บ่ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังไปปิ้ง
เขาจะเอาไปทอดไปปิ้งไปทอด กลาง
ปลาอีตูโอ้ยสุดยอดเลยมื้อนี้ครับปลาหลายอีหลีครับหันแม่นอม เอาคือได้มาอยู่นี่มื้อนี้
มารอค่ะ
มาเลาะ
ขายของนั่นแหละมารอซื้อของ
น้องตันหยงคนงาม เมื่อวานเราไปขายใส่กรอกอยู่ปากแซงไปอยู่ว่าเขาอยู่มื้อนี้ สิเมื่อแล้ว ข้าเจ้าคือสิเห็น